สักครู่นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยว เลยครับเริ่มเลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเฮ้ย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมในช่อง อินดี้ Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ พาไปทำไก่อบฟางนะครับไก่อบฟางวันนี้ผมพาบรรยากาศธรรมชาติเลยกลางทุ่งนาเลย มีเล้าหมูเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่า วิธีการทำไก่อบฟางว่า วันนี้นะครับว่าจะดีหรือไม่ดีวันนี้ได้แขกรับเชิญมาคนหนึ่งนี่ไอ้อ้วนเหมือนเดิม เจ้าตัวอ้วนนี่ครับวันนี้ผมจะพา มาทำไก่อบฟางกันมันดูว่าครับว่าจะไหม้หรือจะไม่ไหม้ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าวิธีทำกันทำไก่อบฟาง แบบมั่วๆนะครับ แบบมั่วๆอย่ามาแบบมั่วๆนะครับนี่ครับ ผมก็ได้ทำไก่มาแล้ว นี่ครับจะเป็นไก่อบนะครับ ไก่สำหรับไก่หมักแล้วได้หมักมาแล้วเครื่องเทศ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลย ไป อันนี้นะครับ ผมก็ได้มาแล้ว เตรียมขวดใส่น้ำประมาณนี้นะครับ ประมาณเกือบถึงเต็มขวด แล้วเราก็เอาไก่ของเรา เสียบเลย นี่ครับไก่นี้เราหมักแล้วนะเครื่องเทศแล้วแต่สูตรใครสูตรมันเลย เนี่ยเครื่องเทศแน่นๆนิดนึง
เดี๋ยว
นี่ครับเราก็กันเสียดายแล้วก็เทน้ำราดเพิ่มนะครับ นี่เลย นี่ครับ นี่ครับตูดเสียบครับไม้ นี่ครับเรียบร้อย ได้ไก่แล้ว นี่ครับ ทุกคนเดี๋ยวมาลองเอาปิ๊บงวมไปเลยนะครับ นี่ครับ ที่สำคัญนะครับ ในการปิดปิ๊บนะครับ เราต้องหาอะไรมาพอกตรงนี้นะ นี่ครับตรงนี้ ไม่ให้อากาศมันเข้าข้างใน เดี๋ยวผมไปหาอะไรปิดกันนะครับ แล้วก็ดินนะครับ คุมรอบๆปิ๊บนะครับ มาดูกันนะครับ แล้วมันสักพักนึง มาเปิดน้ำมาเลย เปิดน้ำนิดๆนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ มันจะได้ไม่มีอากาศเข้าข้างใน แล้วก็ไก่ส่วนไก่ที่หมักนะครับ อันนี้ผมก็หมักไว้เป็นประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับ ไก่ที่หมักนะครับ ผมก็หมักไป2 ชั่วโมงแล้ว มือโคตรเปื้อนเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างมือส่วนอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาฟางมาคุมมันนี้เลย มาคุมเลย
เริ่มกันเลย ห้าม
นี่ครับเอาฟางคลุมเลยนะครับเอาฟางคลุมเลย เอากระจายกระจายฟางนิดนึงนะครับ มาคลุมให้รอบเลย แล้วเราจะมาดูกันว่าจะไหม้หรือไม่ไหม้ <laughs>
เพราะเราก็เพิ่งทำครั้งแรกนะครับผม
ได้แล้ว เดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มจุดกันเลยนะ นี่ ใส่ฟางให้ดีนะครับ เริ่มจุดกันเลย เอ้ย ติดแล้ว ไฟแรงมาก
ใช้เวลากี่นาทีครับ
ส่วนในการใช้เวลาในการทำนะครับประมาณ15นาทีนะครับผมจะลอง15นาที ตอนนี้กี่โมงแล้ว นะครับเดี๋ยวผมมาในกลางเวลา 14:23 นาทีนะครับ ตีประมาณ 14:20 นาที ประมาณ 14 นาฬิกาประมาณ35นาทีเดี๋ยวเรามาเปิดปิ๊บดูกัน ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ 14:35 นาที
ไฟแรง แรงโคตรเลยด้วย
ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ ตอนนี้ก็ 14:36 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอระหว่างนี้ ผมไม่ใส่ฟางแล้วนะ เดี๋ยวเรารอให้ ไฟเนี้ยมันน้อยอีกสักนิดนึง เพื่อไก่มันจะได้เริ่มสุกมากกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ สุกหรือจะไหม้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ อีกไม่เกิน3นาทีเดี๋ยวเราเปิดดูเลย ไปดูกันครับ ตอนนี้ไฟเริ่มวอดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดปิ๊บดูกันเลยว่า ข้างในเนี้ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้น้องเป็นคนเปิดดีกว่า แล้วผมจะเป็นคนเขี่ยฟางออก
เอาไปไกลก่อน
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำฉีดกันเลยดีกว่าครับ ฉีดเพื่อดับไฟกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแล้วนะครับ คนเปิดพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะ สักครู่นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยว เลยครับเริ่มเลย ค่อยๆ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 เฮ้ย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 โอ้โห
ไม่เกรียม
หนังไหม้นะครับ โอ้
แต่เนื้อไม่รู้
น่าจะนานนิดนึงน่าจะนานไปหน่อยอ่ะโอ้โห เรียบร้อยตัวแรก ไม่ครับไม่เอามาขึ้นมา เดี๋ยวเราต้องมาขูดกันก่อน
เฮ้ยมันไม่ได้ไหม้ มันไม่ได้ไหม้ครับผมมันแค่เป็น
ฮะ มันไม่ได้ไหม้นะ หนังมันพองเฉยใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยสวยสวยสวย
สุกครับ
สวยสวยไหนลองแกะลองเอามือดึงดึงดูสิ
นี่
อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดูนะครับ นี่โอ้โห แมงวันมีนิดวันนิดหน่อยครับ นี่ครับมันดูกันว่าสุกไหม สุกไหม
น่าจะสุก
น่าจะสุกอันนี้ไก่เนี่ยผมได้ขูดลางๆแล้วนะ เมื่อกี้มันดำมาก ดำมากๆเฮ้ย
มีแดงนิดหน่อย
มีแดงนิดหน่อยครับแต่ถือว่าแต่สุกนะ กระดูกหลุดง่ายเลย อันนี้ให้เอา ปนเอาไหม
เอา
สันสัน น้ำจิ้มน้ำจิ้ม เอาทุกอันจิ้มจิ้ม นี่ ระวังนะระวังนะ จิ้มจิ้มนี่ เดี๋ยวผมมาลอง
กินพร้อมกันครับกินพร้อมกัน
คนละขานะเดี๋ยวเอาอีกขานึงมาก่อน คนละขาอิ่มแล้ว โอ้โห นี่ครับสุกนะครับ ขนาด เจ็ดได้เอาผมได้ดึงอันนั้นออกแล้วยังหอมนะครับ นี่ครับผมกินน้ำโตเลย ไม่สะใจ มาจิ้ม จิ้มกัน จิ้มจิ้มจิ้ม มาชน ชน น้ำจิ้มอย่างเด็ดนะเนาะ ไม่เผ็ดเกินไม่เปรี้ยวไม่หวานเกิน จิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
อืม
ดูวันกิน ถ้าจะให้ดีนะครับต้องประมาณสัก15 นาทีนะไม่ให้เกิน15 นาทีอ่ะ มันจะสุกกำลังดีเลย แล้วก็ควรจะใส่ไฟรอบๆเนี่ยผมประมาณ18 นาทีอ่ะ15 นาทีอ่ะผมไม่เอาฟางออกไง
ลมพัดเย็นเจี๊ยบ
อันนี้ก็อยู่กลางป่ากลางสวนแล้วครับเนี่ยมีเสียงหมูป่าร้องนะฮะ อันนี้ทิ้งไว้เดี๋ยวไว้ให้ หมาให้หมูหมากินโอ้โห เนี่ยธรรมชาติจัดเลย ใบไผ่ลวงใส่เลยโอ้โห กินได้ครับธรรมชาติทั้งนั้นเลย ครับสุกนะครับเนี่ย แต่ข้างในมันเหมือนจะแดงๆแต่สุกเนาะ ดู
<laughs>
กินตูดไหม ไม่กินตูดนี่ นี่ผมจะมาเอาตูดไก่ไปกิน นะครับ จิ้มน้ำจิ้มนะ ดู คือลมพัดเย็นมากเลย เดือดต่อ กินตีนไก่
ตีนหน้าผมตีนครับตีน
ฟังเสียงเคี้ยวครับกรอบกรอบเลย ผมชอบกินตรงตุนี้มากเลย คลิปนี้ใช้มือนะครับเลอะนิดนึง เพื่อความอร่อย กลางป่า ยังเด็ดนะครับ บอกเลย เดี๋ยวเราพริกไก่กัน มากินอกไก่กันนะ โห นะครับ เนื้อนุ่มแบบ นุ่มมากครับในข้างในสุกนะ กำลังดีครับ
อร่อย
น้ำจิ้มยังแซ่บอ่ะ เนี่ยลองกินลองจิ้มดู เนื้อลองอธิบายรสชาติเนื้อไก่เป็นยังไง ละลายไหม นะ โอ้เนื้อไก่แบบ
เหมือนน้ำวากิว
แบบละลายในปากครับ ยังเด็ดอะครับ เนื้อไม่ได้แน่นเกินนะครับ เนื้อแบบมันกินปุ๊บเละเลย อ่ะวันอ้าวไม่ใช่วันอ่ะ
เนื้อนุ่มๆฟินๆ
เนื้ออกไก่นุ่มๆเลยครับเนี่ย
ความเด้งครับความเด้ง
อกไก่เซเว่นยังแพ้นะเนี่ย ความนุ่มอ่ะ อิ่มยังครับอิ่มยัง ลมพัดข้างนอกโคตรเย็นเลยข้างหลังเย็นมากเลยครับ
ต้องกินตรงคอครับส่วนคออร่อยสุด
แล้วก็แบบว่าหักเลยหักคอ กรอบเลยครับเสียง
คอยฟังเสียงกันนะครับ เสียงจะนุ่มแค่ไหนกันเชียว
นุ่มกรอบกรอบมากเลย ดูการกินครับ ยังไงนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปรีวิวอะไรจะไปทำอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวเราไปติดตาม ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขอลาเลยนะครับสวัสดีครับมือเปื้อนนิดนึงนะครับบ๊ายบาย
อร่อยละ